ตัวตัวนี้ครับ
สวนสตรอเบอรี่อีกแล้วไปเลยลุยฝนจะตกแล้ว
มันรู้แต่แต่ทำทำกี่กะ
เอาลูกใหญ่ๆชำๆเนาะโอ้โหไปดูสิ
แม่รู้เลยเลยกี่กะ รู้ทำทำ
อุ้ยเนี่ยแม่ชอบดอกสีม่วงจังเลยเนี่ย ไปค่ะไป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 ได้แล้วค่ะเดี๋ยวจะฝนตกก่อนนะดูซิมีเหลือลูกให้เก็บไหมนะ เก็บฟรีกินฟรีด้วยนะใจดีจังเลย สวยสวย คือมันจะหมดฤดูกาลแล้วนะหุยมีแพะด้วย จะหมดฤดูกาลแล้วทุกคนไล่เขาก็ใจดีดูนี่มีแพะด้วยดูสิ
แม่นะขอเข้าไปดูเข้าไปยังไง
น้องแพง
เขาไม่ให้เข้าหรอคะ
มีแพะด้วย เห็นไหมน้องแพงยังมีแพะด้วยเห็นไหมตรงโน้นมีไก่ อะไรเขาเรียกไก่แล้วนะไก่ต๊อกใช่ไหมดูดิแพะกินแพะเต็มเลย
น่ารัก เขาไม่ให้เข้าไป
เข้าไปได้ค่ะแต่หนูจะเข้าไปทำไมก่อนไหนดูสิ ฮะ อ้าว
แม่ดูตัวยืนอยู่ตรงนู้น
ยืนมองใหญ่เลยมาทำไมมนุษย์
เขาบอกไม่ค่อยมีแล้ว
อ่ามัน มันจะเริ่ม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 หมดแล้วเริ่มแบบตายต้นแล้วเนาะอืม
เหลือแต่สตรอเบอรี่ตรงนู้น
อืม
นี่จอไปนี่
มันเริ่มจะหมดฤดูกาลแล้ว
ใช่ใช่
มันจะหมดใกล้จะหมด
โอ้โหเห็นหรือยังเห็นหรือยังลูกก็จะเริ่มจิ๋วแล้วคือเขาจะเริ่มไอ้นี่แล้วเนาะ อืม ดูซิมองเห็นมีลูกไหมเอ่ยมีลูกไหมเอ่ยน้องแพง
โอ้เห็นเนอะ
เออน้องแพงมีไหมงั้นไปดูไก่กันไหมถ้าไม่มีก็ไปดูไก่กันที่ปะไก่
อย่างน้อย
ไม่
เลยเนี่ย
เขาก็มีสัตว์อะนะ
เอาอ่ะเก็บให้หมูก่อนถือตาไปไก่
อืม ยังไม่เห็นมีลูกเลยเนี่ยมีลูกเล็กๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย น้องแพงลองชิมดูสิ
ไม่เอาอ่ะนี่ นี่ปลาเปรี้ยวไง
เขาบอกว่าห้ามเด็ดตัวสีเขียว
ไปหาทางอื่นดีกว่าทาง
หืม อ่า
ใหญ่เธอจะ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 
น่ารัก
เธอจะจะดูเธอจะดู
อ่า
นี่นี่นี่ นี่
<laughs>
เอาทำไมไม่เข้าไปอีกแล้ว ไว
มีไก่มีแพะด้วยเห็นไหม
เอาหัวมา
เย่
อาหาร
ฮะ
อาหารอาหารได้อยู่ไหน
อาหารฉันอยู่ไหนคืออะไรเราจะไม่กินไก่นะลูก
อาหาร
ไหนไปดูดิมีสตรอเบอรี่ไหม
อาหาร อาหารทั้งหมดแล้วเหรอ
ขาวดำน่ารัก
ไม่มีครับ
แต่ว่าน่าจะคุกฝุ่นพอสมควรเลย
เจอเจ้ามี
อ้าวจิ๋วจิ๋วเจอไหมเอ่ยอุ้ยดูมีแพะเดินมาหาจิ๋วด้วย
ไอตัวที่ยืนอยู่ตรงนู้นเนี่ย
โอ้โห อุ้ยเขาจะเดินกลับบ้านไงเขาจะเข้าคอกเห็นไหมโอ้โหน่ารักจังเลยอะ สวัสดีเจ้าแพะ
ไปดิ
ไม่
หูอาหารบินได้ด้วยแม่
<laughs> แพ้เรียกแพ้เร็ว
กลายเป็นสวนสัตว์ขนาดย่อมแทนไร่สตรอเบอรี่
ชอบใช่ไหมอ๋อไม่มีแล้วทำไงดีพ่อ
ดูสัตว์เอาก็ได้
อืม ดูสัตว์เอาเนาะ ก็ทำไงได้คือมันหมดหน้ามันจะหมดเนี่ยแหละคือแบบว่ามันหมดเดือนเดือนกุมภามีนาก็ไปปลายหมดแล้วลูกเขาก็หมดแล้ว
เราไปสวนสตรอเบอรี่ที่เขาให้ชิมฟรีไหม
อ๋ออันนั้นเราค่อยไปซื้ออุดหนุนน้องเขาสักห้าสิบบาทเนาะ ไปเพราะว่ามันเขามีสตรอเบอรี่สดขายอยู่
เข้ากรงกันหมดแล้วแม่
เขาถึงเวลาเขาค่ำแล้วเขาก็เข้ากรงไง นี่มีนี่อันเนี้ยเนี่ยมีลูกนึงอ่ะแดงๆเลยเนาะกินเลย นั่นน่ะ
เขามันกินได้เหรอ
ได้ค่ะ กินฟรีชมฟรีเก็บฟรีเลยค่ะ
โอ้ยดำแล้ว
สำหรับไร่นี้ ไปน้องแพงเจอไหมเอ่ย
ไม่เจอครับ
โอ้ต้นมะเขือเทศ
ตั้งหน้าอนาจาร
ไม่เจอเลยเหรอคะทำไงดีคะโอ้แม่ชอบดอกสีม่วงนี้มากเลยอะ
แต่หนูไม่รู้ดอกอะไร
นั่นน่ะสิ
น่ารักนะเป็นดอกเล็ก
โอ้ยเจอแล้วใช่ไหมเก็บมาเลยเก็บมาเลย เออน้องแพงเก่งมาก
ๆโอ้มันเน่าแล้ว
พ่อพามาแล้วนะ นั่นไงพี่ชาติน่ะนี่ไง นั่นแหละแกแหละ ฮะ เจอไหมคะเจอไหมลูก
ลูกแดง
นี่ไงนั่นไงแดงๆนั่นไงนั่นไงคะพี่มิน
ๆเละแล้ว
นั่นค่ะลูกโน้นแถวโน้นนะคะลูก นี่ไงคะแถวนั้นค่ะ เออ น้องแพงเจอไหมคะ ให้น้องกินที่นี่เนี่ยคุณพี่เจอแล้วเนี่ย มาลองชิมกับคุณพี่ไหม
หนูหนูนี่หนูหนูก้าก้าโชว์ท้า
หนูอยู่ข้างๆเลยใช่ไหม
พอถูๆไถๆไปได้
ให้น้องให้น้องซิให้น้องชิมนี่ไงกับคุณพี่มีแล้วเอามาใส่ตะกร้า
แพงอะ
อ่ะอ่ะคุณพ่อเจอแล้วไปซิไปดู
ไหนพ่อ
ไปดูซิไปดูซิ
เฮ้ยดอกดอกที่นี่สวยแม่
ค่ะไปไปไปดู
ชอบสีขาว
ไปดูสิคะ
ไหนพ่อ
อืมนี่ไงลูกนึงเนี่ยเนี่ย โอเค ค่ะ ฝนกำลังจะตกแล้ว ฝนจะตกแล้วน้องแพงฝนจะตกหรือยัง อ่า มืดตื้อเลยฝั่งโน้นเอาแล้วกันก็เย็นละเดี๋ยวกลับบ้านกันบ๊ายบายกันบ๊ายบายบ๊ายบาย